คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ เก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพบกันในชุด2ตัวบนนะครับ สำหรับ งวดที่แล้วก็ผลงานก็ได้แค่รูดนะรูด4ออก4224นะครับ ก็ลองติดตามกันดูต่อไปนะฮะ สูตร2ตัวบนนะฮะเราจะมีอยู่ หลัก10หลักหน่วยนะฮะ เราจะได้ตัวเลขมานะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9สูตรนะครับ แต่ละสูตรจะมีอยู่3ตัวเลขนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานับว่าเลข ไหน ที่มีคะแนนมากที่สุดนะครับ เอามาเป็น ตัวหลักนะครับ โดยเราจะเอาเลขที่มีคะแนนอันดับ1 2 3เนี่ยฮะมาเป็นตัวตั้งประจำหลักนะครับ ยกตัวอย่างนะ งวดนี้นะเลข0มีอยู่6แต้มเลข4มี9แต้ม เลข6มี5แต้ม เลข8มี4แต้มเลข2มี3แต้มนะฮะ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งหลัก10เนี่ยนะ ก็จะมีเลข4นะ เยอะที่สุดนะ ก็จะเป็นตัวเด่นนะ แล้วก็มีเลข0อันดับที่3ก็จะเป็นเลข6นะ เลข4 9แต้มเลข0 6แต้มเลข6 5แต้มนะแล้วเราก็มาจับคู่นะ ส่วนในฝั่งหลักหน่วยเนี่ย ก็จะมีเลข2นะเป็นอันดับ1นะครับ เลข6เป็นอันดับ2เลข6อันดับ1เลข2อันดับ2เลข4นะครับ เลข0 เลข0เป็นอันดับ3นะฮะเราก็มาจับวางนะครับ แล้วก็มาจับคู่นะฮะจับคู่เป็น4 2 4 6 4 2 4 0 0 6 0 2 0 0 0 6 6 6 6 2 6 0นะครับ ทีนี้เราจะมาดูเลขที่ออกนะ ในวันที่1กรกฎาคม68มันออก2 4 6นะ6 2 4 6นะ4 6ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาจับคู่นะ จับคู่เป็น2 4 2 0 2 6 8 4 8 0 8 6 6 4 6 0 6 6นะครับ ทีนี้มาดูผลในวันที่16กรกฎาคมนะออก3 2 4นะ2ตัวออก2 4นะ อันนี้ก็2 4นะก็ปรากฏว่าถูกตรงตัวนะ2 4ทีนี้เรามาดูนะครับมาดู งวดต่อไปนะฮะ งวดต่อไปนะเรามาตัดเลขนะสูตรที่1ได้602สูตรที่2ได้379สูตรที่3ได้935สูตรที่4ได้157สูตรที่5ได้379สูตรที่6ได้602สูตรที่7ได้591สูตรที่8ได้935สูตรที่9ได้591นะทีนี้เรามานับตัวเลขนะฮะนับตัวเลขนะครับ เลข6นะเลข6 1 6 2นะเลข6มี2แต้ม เลข0 1 2เลข0มี2แต้มนะครับ เลข2 1 2เลข2มี2แต้มนะครับ เลข3 1 2 3 4เลข3มี4แต้มนะครับ เลข9 1 2 3 4 5 6นะเลข9มี6แต้ม เลข5 1 2 3 4 5นะ เลข5มี5แต้ม ต่อไปเลข1นะ เลข1 1 2 3เลข1มี3แต้ม นะครับ ต่อไปเลข7 1 2เลข7มี3แต้ม นะครับ อันนี้ก็คือครบ ทีนี้เพราะนั้นในฝั่งหลัก10เนี่ย เลขที่เด่นที่สุดก็จะเป็นเลข9นะครับ6แต้ม เลข5ที่2มี5แต้ม เลข3มี4แต้มคือ3อันดับแรกนะครับส่วนเลขอื่นนะจะมี3แต้ม2แต้มนี่ขอตัดออกไป ก่อนนะครับ นี้มาในฝั่งหลักหน่วยเนี่ย มานับจำนวนกันนะ สูตรที่1 602สูตรที่2 935สูตรที่3 602สูตรที่4 935สูตรที่5 935สูตรที่6 268สูตรที่7 602สูตรที่7ก็เป็น713สูตรที่8 602สูตรที่9 935แล้วก็157นะครับ ทีนี้เรามานับนะ เลข6นะ1 6 2 3 4 5เลข6มี5นะครับ ต่อไปเลข0 1 2 3 4นะเลข0มี4เลข2 1 2 3 4เลข2มี5นะครับเลข2มี5เลข9 1 2 3 4เลข9มี4นะครับ เลข3 1 2 3 4 5นะครับเลข3มี5นะครับ เลข5 1 2 3 4 5นะเลข5ก็มี5นะครับ ต่อไปมีเลข8นะ1 8น้อยมากนะครับ8น้อยมาก ต่อไปเลข7ก็มี1 7 มี1นะเลข1มีอยู่ตรงนี้อีก1ตัว1 2 1มี2ตัวนะครับ เมื่อสรุปแล้วนะฮะเลขที่เด่นมีจำนวนมากที่สุดนะก็คือเลข6มี5แต้ม ต่อไปเลข2ก็มี5แต้ม ต่อไปเลข3ก็มี5แต้ม ต่อไปเลข5ก็มี5แต้มนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเอามา4ตัวด้วยกันนะเป็นอันดับ ที่มีคะแนนเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น เลขเด่นฝั่งหลัก10ก็มี9 5 3นะครับ ส่วนหลักหน่วยก็มี6มี2มี3มี5นะครับ ทีนี้เราก็มาจับคู่นะครับ จับคู่ก็เป็น96ก็เป็น92 93 95นะครับต่อไปก็เป็น56 52 53 55ต่อไปเป็น36 32 33 35นะครับ และเลขเหล่านี้นะฮะ เป็นเลขที่ควรที่จะมานะครับ ในวันที่ 1 สิงหาคม 68 นะครับ ในตำแหน่ง 2 ตัว บน ตรงๆนะครับ ตรงๆนะครับเพราะเราจับหลักแล้วนะครับ ก็ สรุปก็คือ เลขที่ควรจะมาในหลัก หน่วย 10 แล้วก็ข้างบนเนี่ยนะฮะก็มี 96 92 93 95 56 52 53 55 36 32 33 35นะฮะ ในตำแหน่ง2ตัวบนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ